สวัสดีครับลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคาม พร้อมด้วยช่องป๋าจุ๋ยคนสารคามช่องนายรักต้นไม้แม้แต่ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของแฟนคลับนะครับที่อยู่บ้านดุงอุดรธานีในการอัปเดตล่าสุดนะท่านผู้ชมจากใบหน้าที่เละๆแล้วเป็นอย่างไร ในการบำบัดเนี่ยบำบัดตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมมาเลยท่านผู้ชมก็ สามเดือนกว่าแล้วเป็นอะไรที่ในการบำบัดเนิ่นนานนะท่านผู้ชมแต่เราก็พูดช็อตต่อช็อตว่า หน้าเละแล้วก็ทุกอย่างเลยท่านผู้ชมมีน้ำเหลืองไหลเพราะว่าด้วยการฉีดคุณวักเข็มหนึ่งชิโนเข็มสองแอสเข็มสามไฟคุณวักเนี่ยเข้าไปทำลายระบบเกี่ยวกับน้ำเหลืองของเราเนี่ยมากมายท่านผู้ชมและก็โอ้โหแบบ คือมันจะมีเชื้อเป็นเชื้อตายยังไงก็แล้วแต่มันคือตายทั้งเป็น นะครับมันตายทั้งเป็นเลยใครไม่โดนไม่รู้นะครับความรู้สึกนี้ท่านผู้ชมว่า เมื่อเราโดนเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะทำอย่างไรนะครับในการที่หลายๆคนฉีด เราจะช่วยกันยังไงนะครับจะแก้ไขปัญหายังไงไม่ต้องให้คนไปฉีดเองแล้วนะครับก็คือว่า มันแย่ไปเลยนะครับเดี๋ยวนี้หลายๆคนเนี่ยโจ ร้อยๆสายเลยในการที่เราจะใช้สมุนไพรในการที่จะมาบำบัด ทีละขั้นตอนเลยท่านผู้ชมว่ารายละเอียดที่ต่างๆมากมายติดตามชมเลยครับ สวัสดีครับลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคามนะท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมาอัปเดตเรื่องของแฟนคลับที่อยู่บ้านดุงอุดรธานีจากใบหน้าที่เละๆนะครับด้วยการทำลายระบบน้ำเหลืองทุกอย่างเลยท่านผู้ชมทั้งตัวเนี่ยก็จะเกิดอาการผื่นแดงคันขึ้นมาแล้วก็ คือคือ คือแต่ละช็อตเนี่ยท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นคุณวักเนี่ยนะครับทำปฏิกิริยากับระบบน้ำเหลืองของเราซึ่งโดนทำลายไปนะครับ และตั้งแต่เดือน กรกฎามาแล้วนะครับกลางเดือนกรกฎากลางเดือนสิงหา กลางเดือนกันยากลางเดือนตุลา อันนี้ก็เดือนพฤศจิกานะโอ้แบบท่านผู้ชมแล้วเกิดอะไรขึ้น นะครับอันนี้เราก็จะได้มาพูดมาคุยกันและก็มาชี้แจงกันว่า แต่ละช็อตเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับแต่ทีนี้ผมก็ทำมาเรื่อยๆนะในการทำคลิปก็ทำมาเรื่อยๆจนณวันนี้นะครับก็คือว่าเข้าสู่เดือนที่สี่เดี๋ยวท่านผู้ชมเราก็จะมองเห็นนะครับแต่ยังไม่ครบสี่เดือนเต็มๆในการบำบัดรักษาเนี่ยนะครับเราใช้สมุนไพรในการที่จะมาบำบัดต่างๆมากมาย นะครับสูตรพิเศษ double พิเศษเลยท่านผู้ชมแล้วก็ระบบน้ำเหลืองนี่ก็ไหลนะครับหน้าก็เละโอ้ ตัวก็เป็นตุ่มเป็นหนองแล้วแบบหนองที่ใสนะนะตุ่มน้ำพองตุ่มน้ำใสแบบเต็มขึ้นมาเลยท่านผู้ชมเต็มตัวไปหมดเลยนะครับแต่สำหรับวันนี้ท่านผู้ชมเรามาดูอัปเดตนะครับจากหน้าที่เคยเละๆมาแล้วเราคือถ้าใครดูคลิปโจเนี่ยตั้งแต่เดือนกลางเดือนกรกฎามาแล้วเนี่ยที่โจออกคลิปมาเรื่อยๆนะครับผมก็จะ ดูทีละขั้นตอนว่านะครับแต่ละวันแต่ละอาทิตย์แต่ละเดือนของเขามันเป็นอย่างไรนะครับเชื้อมันไม่หมดไปจากเรานะท่านผู้ชมในการที่มันเข้าไปทำลายระบบภูมิคุ้มกันและก็น้ำเหลืองของเรานะครับว่าเป็นอย่างไรคนได้ตังก็ได้ตังไปเนาะ คนรับเวรรับกรรมก็คือพวกเรานี่แหละท่านผู้ชมเอาละนะครับ เรื่องนี้ท่านผู้ชมเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน เอาละผมเท้าความเดิมสักนิดหนึ่ง เขาฉีดไปได้ประมาณสักแปดเดือนเก้าเดือนมันถึงโผล่ขึ้นมานะท่านผู้ชมมีตุ่มๆน้องๆเอ่อใสๆขึ้นมาแล้วก็เกาแล้วก็บางทีก็ไปนั่งดังแตกแปะเปาะแปะ คือแบบโอ้โหมันทรมานอ่ะมันคันแล้วก็มันปวดแสบปวดร้อนในแรกๆนะพอได้ส่งชาสมุนไพรหินฟ้าแลบแล้วก็ปรุงพิเศษท่านผู้ชมสูตรพิเศษสูตร double พิเศษเลยนะเอาไปให้แล้วก็อาการร้อนเผาแล้วก็หายไปเดี๋ยวนี้ก็คือ มันยังมีอาการคันมาเป็นอีกละลอกท่านผู้ชมแต่ใบหน้าที่เคยเละๆมาก่อนนะผมผมจะภาพจะไปดูไปเรื่อยๆนะนะครับจากใบหน้าเละๆเนี่ยนะครับมันเกิดอะไรขึ้น ก็คือนะครับมันจะเป็น เราไม่รู้ว่าเข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ชิโนแอสไฟ โอ้นะครับเชื้อเป็นเชื้อตายตายทั้งเป็น นะครับ แล้วก็เกิดอะไรขึ้นท่านผู้ชมก็คือว่ามันเป็นตุ่มเป็นหนองเต็มไปหมดเลยคือมัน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 มาทีละละลอกนะครับอ่าพอคลิปนี้ผมออกไปทีอ่ะอีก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  อีกอาทิตย์หนึ่งมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับมันก็จะโผล่มาเรื่อยๆแต่ตอนช่วงนั้นน่ะที่โจทำล่าสุดนี่คือหน้านี้เละนะน้ำเหลืองไหลนะครับผมก็จะใช้สูตร double พิเศษเลยนะครับสูตรชาหินฟ้าแลบที่มีการผสมผสานสมุนไพรอื่นๆเข้าไปด้วยกันในการบำบัด เกี่ยวกับ ระบบน้ำเหลืองเสีย นะครับ อย่าลืมนะว่าเลือดของเราเนี่ย เลือดของเราในตัวของเราท่านผู้ชมประกอบด้วยน้ำ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราไม่กินน้ำเนี่ยท่านท่านผู้ชมคิดดูน้ำก็ไม่ค่อยกินอ่ะไม่ค่อยกินเลือดวันนั้นท่านก็หนืดแต่ถ้าน้ำกินปกติแล้วก็มันจะทำให้เลือดนะครับกระจายได้ดีแต่ท่านผู้ชมทราบไหมว่านะครับผมก็จะให้ท่านได้รู้รู้สักนิดหนึ่งท่านผู้ชม ภาพแต่ละภาพก็จะเปลี่ยนแปลไป ระบบของชั้นผิวหนังเนี่ยมันจะมีสามชั้น ชั้นผิวหนังกำพร้าเนี่ยท่านผู้ชม อันนี้ผิวนอกสุดนะครับ ผิวนอกสุดเนี่ยท่านผู้ชมมันก็จะมีความสำคัญคือโดนแสง ยู วี โดนแสงอุลตราไวโอเลตต่างๆ แต่มันนะครับปกป้องผิวเราไม่ให้โดนเคมีนะครับ ไม่โดนสารพิษต่างๆ แม้แต่การสูญเสียของน้ำนะท่านผู้ชม แม้แต่เชื้อแบคทีเรีย โอ้นะครับ อันนี้ คือถ้าใครเป็นสิวหรือเป็นฝ้าอะไรเนี่ย อันนี้ชั้นนี้จะเห็นเลยเม็ดตุ่มน้ำพองตุ่มน้ำใสที่เราพูดถึงเนี่ยมันจะบ่งบอกถึงชั้นนี้เห็นด้วยสายตานะครับ เอาละชั้นที่สองคือชั้นหนังแท้ท่านผู้ชม ชั้นหนังแท้เนี่ยจะประกอบไปด้วยต่อมน้ำเหลือง เอาละนะกำลังเข้าเรื่องแล้ว ต่อมน้ำเหลือง ต่อมรับประสาทความรู้สึก รูขุมขนแม้แต่รูเส้นผมท่านผู้ชม เอาละนะครับ อันนี้เราก็จะเห็นเนี่ยท่านผู้ชมเราก็จะเห็นเส้นเส้นเลือดของเรานะครับ ชั้นนี้จะมีเส้นเลือดของเราที่ตรงบริเวณรูขุมขน นะครับ มันโยงใยไปแล้วก็จะมีต่อมไขมันนะครับ ประสาทรับความรู้สึกเอาลองคุณต้องลองถอนเนี่ยถอนเส้นผมหรือเส้นขนเนี่ยพอถอนปุ๊บเราก็จะเจ็บเลย เขาเรียกว่าต่อม ประสาทรับความรู้สึกไงท่านผู้ชม จากรูขุมขนเนี่ยที่เราถอนไงนะครับ เราก็จะรู้สึกโดยธรรมชาติเลย ทีนี้พอถอนมาแล้วทำไงอ่ะมันก็จะมีน้ำเหลืองนะครับ น้ำเหลืองขึ้นมาโผล่มาชั้นหนังกำพร้าเลยท่านผู้ชม อันนี้เวลาเราถอนนะ เอาละนะครับ มันก็จะมีการอักเสบได้ ยิ่งคนที่เป็นโรคเบาหวานอยู่ด้วยนะ โอ้โห ระบบเนี้ยก็คือว่า คือไปเลยอ่ะเน่าเฟะเลยนะครับ แต่นี้อ่าน้าผู้ชายที่อยู่บ้านดุงอุดรธานีเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นนะเขาไม่ได้เป็นเบาหวานนะครับ แต่เขาโดนทำลายระบบน้ำเหลืองโดนทำลายเดี๋ยวท่านผู้ชมสามเข็มนะคิดดูชิโนแอสไฟเนี่ยโอ้โหแบบ เต็มเต็มเลยนะครับ อันนี้ฉีดไปตั้งเก้าเดือนนะเพิ่งโผล่นะ เออมัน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 เป็นอะไรที่มันเดี๋ยวนี้มันกำลังรวมตัวกันทำงานนะ รวมตัวในทำงานแล้วก็ให้ระบบน้ำเหลืองของเราเนี่ยเสียมากๆ แต่ถ้าเราไม่มีสมุนไพรในการมาแก้เนี่ยท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นก็จะหน้าเน่าเฟะเลยต่างๆ อย่างที่โจพูดนั่นแหละ เอาเราชั้นสุดท้ายเขาเรียกว่าชั้น ผิวหนังชั้นไขมัน ชั้นผิวหนังขั้นไขมันเนี่ยจะมี ไขมันในสิ่งที่ไขมันเยอะแยะมากมายท่านผู้ชม ชั้นนี้นะครับจะแบกภาระด้วยก็คือเหมือนกับเบาะรองกันกระแทกท่านผู้ชม อันนี้ก็คือ เขาเรียกว่ามีโปรตีนคอลลาเจนอยู่ นะครับ เอาละท่านผู้ชมเราก็ได้รู้ ทราบของชั้นของผิวหนังของเราแล้วนะครับ ว่าเป็นอย่างไร นะครับ เอาละนะครับ ทีนี้ภาพของน้าเขาเนี่ยนะครับณปัจจุบันเนี่ยหน้าจากหน้าที่เละๆเดี๋ยวนี้หน้ากำลังเกลี้ยงเกลานะครับ ที่หน้าอบอวบนี่เพราะว่าเขากินข้าวเยอะนะครับ กินข้าวอร่อยมากเขาบอกว่าพี่โจสมุนไพรชุดนี้ที่พี่โจทำให้ผมเนี่ยมาเนี่ยนะอุ้ยทำไมมันกินข้าวอร่อยอร่อยเลย ไม่อยากวางข้าวเลยนะครับ คือกินหมดกระติบข้าวเหนียวโอ้โหกินไปได้ยังไง เจริญอาหารเขาเรียกว่ากระใสไงท่านผู้ชมเจริญอาหารกินเข้าไปโอ้โหหน้านี่บวม ไม่ใช่หน้าบวมเพราะน้ำเหลืองนะ กินข้าวอร่อยไง นะครับโอเคเพราะว่าคนเราเนี่ยถ้ามีความเครียดนะครับแล้วก็เป็นเกี่ยวกับระบบน้ำเหลืองโดนทำลายเนี่ยนะครับแทนที่จะผอมเนาะ ก็ กินข้าวได้นอนหลับสบายแต่ท่านผู้ชมเห็นไหมภาพเนี้ยนะครับภาพที่ผมไล่ๆมาเนี่ย ของเขาเนี่ยมันจะมีหน้าเละๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับจากหน้าเละๆมาก็จะเริ่มดีณปัจจุบันนี้นะครับอันนี้นะขึ้นมา หน้าเขาเนี่ยขึ้นมามีแต่ตุ่มใหญ่ๆทั้งนั้นเลยแล้วก็ใบหูเอยในช่องหูเอยแบบน้ำเหลืองไหล เยิ้มนะครับแล้วกินสมุนไพรเข้าไปสามหลังจากนั้นเนี่ยท่านผู้ชมมันก็จะมี step ในการนั้นนะอันนี้เดือนสามสามเดือนกว่าๆนะครับน้ำเหลืองก็ขึ้นบนใบหน้าทีนี้ตัวก็เริ่มแห้งแล้วท่านผู้ชมส่วนแขนนี่ก็จะมีบ้างนะดูตามภาพนะมันเป็นวงเหมือนเชื้อแบคทีเรียเลย นะครับ เหมือนเขาเอาเชื้อแบคทีเรียผสมกันกับอะไรต่างๆเหมือนกับเชื้อเชื้อแบคทีเรียผสม เอช ไอ วี นะครับผสมด้วยพิษงูจงอางมั้ง เอาจริงๆนะครับผมได้ข่าวมาเมื่อสองปีก่อนแล้วก่อนที่วัคซีนจะเข้ามาเอ้ยก่อนที่หลุดไปแล้วก่อนที่จะเข้ามาด้วยซ้ำนี่ไงท่านผู้ชมนะครับ เอามาฉีดให้คนไทยแท้ๆนะครับ แต่คนพวกนั้นเขาไม่ฉีดหรอกก็ฉีดวิตามิน นะครับแต่พวกเราเนี่ยโดนเต็มๆแต่โจไม่ฉีดนะขอบอกนะครับเข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามเข็มสี่ก็ไม่เอาครับอสมมาผมไล่กลับบ้านเลยไม่เอา นะครับพูดตรงๆว่าผมไม่เอาเชื้อโรคเข้ามาในร่างกายของผมหรอกเพราะร่างกายของผมเนี่ยพ่อแม่ให้มาดีอยู่แล้วน้ำพ่อน้ำแม่เนี่ยให้มาดีอยู่แล้วแล้วจะเอาน้ำจากฝรั่งมังค่าเนี่ยเอามาฉีดได้ยังไง เอาถูกไหม นะครับเอาละท่านผู้ชม ไอ้ฝรั่งตาน้ำข้าวเนี่ยมันทำเกินไงครับนี่ไม่รู้จะปล่อยเชื้ออะไรมาอีกก็ไม่ทราบ นะครับอันนี้หน้าหนาวกำลังเริ่มมาท่านผู้ชมอาจจะมีเชื้อแปลกๆเข้ามาอีกก็ได้นะครับโอ้โหทีนี้ข่าวแต่ละช่องเนี่ยโอ้โห นะครับ คือพูดง่ายๆแบบใช้ไม่ได้เลยอ่ะไม่มีจรรยาบรรณเลย เอาแล้วทีนี้จะเล่าให้ฟังท่านผู้ชมหลังจากที่นะครับหน้าเขาเริ่มเกลี้ยงเกลาแล้วนะมันก็เริ่มขึ้นมาอ่าเนี่ยมันเริ่มขึ้นมาใหม่อีกนะอีกชุดหนึ่งแล้วนะครับอย่าลืมนะว่าสามเข็มนะครับถ้าสี่เข็มห้าเข็มนะคุณอย่าเพิ่งภูมิใจนะเตรียมตัวไว้เลยนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยนะครับเห็นไหมด้านหลังของเขาเนี่ยเลยเอวขึ้นมานิดนึงแล้วก็มาหาแขนมาหาหน้าขานะครับแขนอ้าวนี่นะครับ ระลอกนี้เป็นระลอกที่แบบว่า ผมต้องเตรียมดูท่านผู้ชมว่าเป็นอย่างไรต่อไปเราจะติดตามตอนต่อไปว่าเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็คือนะครับเราจะใช้สมุนไพรในการที่จะมาบำบัดนะครับก็มีทั้งสูตรพิเศษแล้วก็สูตรธรรมดานะครับพื้นฐานและก็สูตร double ท่านผู้ชมอันนี้คือแบบ คือผมจะให้เขากินแบบเป็นคือเขาบอกว่าทีแรกเขานอนไม่หลับแต่พอเอาสูตรธรรมดา สูตรพื้นฐานกับสูตร double ใส่กันโอ้จบเลยท่านผู้ชม นะครับ นอนหลับฝันดี แต่ความคันก็ยังมีนะท่านผู้ชม คันมาเป็นพักๆช่วงๆ เวลาไปนั่งแล้วแตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะแล้วโอ๊ยนะครับ อันนั้นมันมีวงมีอะไรด้วยโอ้เป็นวงๆเลยนะ เหมือนเชื้อแบคทีเรียแล้วมันโดนเข้าไปทำลายระบบน้ำเหลืองเราอะนะครับ ตามชั้นผิวหนังต่างๆ ชั้นผิวหนังกำพร้า ชั้นผิวหนัง หนังแท้นะครับ แล้วก็ชั้นผิวหนังชั้นไขมัน โดนทำลายท่านผู้ชม เราจะใช้สมุนไพรสูตรพิเศษ ชาบำบัดหินฟ้าแลบ และก็ผสมด้วยสมุนไพรอื่นๆท่านผู้ชม ในการที่ทำให้น้ำเหลืองของเราดีนะครับ โอเค ด้วยความปรารถนาดีจากโจนะครับฮักนะสารคามนะท่านผู้ชม ลุงโจสมุนไพร พร้อมด้วยช่องป๋าจุ๋ยคนสารคาม ช่องนายรักต้นไม้ แม้แต่ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กด้วยความปรารถนาดีนะครับผม เราต้องคอยดูตอนต่อไป เอาละนะครับ ในการที่เราทำงานนะครับ แล้วก็จะมีการช่วยเหลือนะครับ สังคมด้วยนะครับ อันนี้ตัวโจนะทำบุญก็เยอะนะครับ ขายก็มีทำบุญก็ไป โอเคนะครับ สวัสดีครับสิบอกให้ครับ